เอาละครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋รีวิวนะครับทุกคน วันนี้วันว่างๆนะครับ ไม่มีอะไรจะถ่ายก็มารีวิวแมวให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็เป็นแมวที่บ้านนะครับทุกคน เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ อเมริกันช็อตแฮร์นะครับ อเมริกันช็อตแฮร์ อันนี้ผมไปได้มาจากจตุจักรนะครับทุกคน นี่ดูลายมันสวยนะ ทุกคนดูนี่ไอตัวนี้สวยอันนี้เจ้าถุงเงินนะครับเจ้ามีเงินตัวนี้มีเงิน อันนี้มีทอง ทำไมถึงเรียกมีเงินมีทองว่าตัวนี้มัน เอาตัวนี้เป็นหลักเดี๋ยวตัวนี้มันสีทองก็เลยเรียกมีทอง ตัวนี้ก็มีเงินกินเก่งมากทุกคน นี่ อันนี้ก็ไปซื้อมาจากจตุจักรตัวละ 2,000 2,000นะครับทุกคนแต่ก็ต่อเขาได้นะ ต่อเข้ามาได้เหลือ 3,000 3,500ทุกคน อันนี้เจ้ามีทอง กินเก่งมากดู ผมให้เป็นอาหารเม็ดของไอ้ มีโอนะครับผมกำลังจะเปลี่ยนอาหารนะ กำลังจะเปลี่ยนให้เป็น ของอะไรนะของนิส ที่เป็นอาหารเม็ดอะ ตอนแรกๆก็กินอาหารเหลวแต่พอเดี๋ยวนี้ผมจะให้เป็นอาหารเม็ดแล้วแหละ เหลืออีก2 ซองในตู้เย็น ทั้งหมดก็ เปลี่ยนอาหารกัน ตัวนี้ซื้อมาจากจตุจักรฉีดวัคซีนไป2 รอบแล้วครับทุกคนนี่ อายุตอนนี้ประมาณ4 เดือนนะเพราะ ซื้อมาตอนนั้นน่าจะประมาณ2 เดือน ตอนนี้น่าจะประมาณ4 เดือน ลายสวยนะทุกคนลายสวยมากดู ขี้อ่อนมากอันนี้มันเป็นลายนะไม่ใช่ขี้ตาตัวนี้เป็นลาย ตรงเนี้ย คนดูนี่ ตรงร่องตา อันนี้เป็นลายนะลายสวย เหมือนเขี้ยว อันนี้ก็มีทอง ตัวนี้เป็นพี่มั้ง เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมาก่อนเพื่อนนะมันตัวใหญ่เอาง่ายๆมันตัวใหญ่กว่าเพื่อนน่ะ ผมก็เลยให้มันเป็นพี่ ไอ้ตัวเล็กเนี่ยผมก็เลยให้เป็นน้อง พี่ทุกคน ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้นะครับจากเยอะแยะ ตอนนั้นตัวเล็กมากทุกคน ตัวเล็กเล็ก2 เดือนเอา เอาดิ ดูมันความสนของมันเห็นไหมไปนู่นละเป็นไงเป็นไงไปกลัวน้ำนู่นไปแล้วหลบแล้ว ตามเอาตาม ก็วันนี้ก็วันน้องว่างทุกคนก็ไม่มีอะไร นี่ก็เป็นกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง ว่าขอโชคขอลาภ เงินทอง ดูความสนของมันทุกคนดู สนมาก นี่ พวกโซฟาพวกเนี้ยผมว่าไม่นานโดนมันข่วน บ้านจะรกๆหน่อย นี่เป็นของที่ไปขายนะครับ กระสอบเนี่ยไปขาย เป็นรองเท้านะครับทุกคน ใครสนใจก็สั่งได้นะ สามคู่ 100 นะครับเนี่ย เป็นรองเท้าของยี่ห้อฮาวาน่านะทุกคน เยอะแยะเลยเนี่ย ของฮาวาน่านะครับ สั่งได้นะ หมดแล้วเหลือแค่นี้แหละ ดูความซนของมัน ดู ดู <sighs> เอาไปทิ้งวัดดีไหมนี่ หึ เอาไปปล่อยวัดดีไหม ฮะ หึ หึ เด็กดื้อ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องตี๋รีวิวด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า ดูความซน